เอาวันนี้สุขสบายดีพี่น้อง10 นิ้วของผู้ขาหมอลำเงาะคือเก่าหมอแค้นเอาที่เสียมเอวดีคือเก่าสิมาลำสู่พี่สู่น้องฟัง มามื้อนี้สิลำเรื่องเงินล้านเงินกองทุนเงินปัจจุบันทันด่วน ผู้ลางคนก็ยืมมายืมน้อยยืมหลายยืมมาเฮ็ดประโยชน์บางคนก็ยืมมาเล่นไพ่ไฮโลมันสิดีหรือบ่ดีพี่น้องฟังเบิ่งก่อนลำก่อนนี้พี่น้อง โอละนอ เอาล่ะนี่พี่น้องสิเว้าเรื่องเงินล้านเงินกองทุน ได้ยินแต่เขาซาทางอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษซาไปเบิดทั่วเขตท้องถิ่นดินไทยเรื่องเงินล้านผู้ลางคนบ่เข้าใจเถียงกันสนั่น ทำให้เกิดปวนปันบ้านใดกะไดทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่ ได้มาแล้วสิไปเฮ็ดหยังแหน่เงินล้านกองทุน ทางเฒ่าพ่อใหญ่บุญเล่าบัดว่าไว้สิไปซื้อไก่จอยเอามาเลี้ยงมาอ้อยพ่อขายได้ทุนคืนทางเฒ่าพ่อใหญ่ค้านเล่าว่ามึงอย่าบืนมันบ่เข้าท่าบาดเถื่อให้เป็นหาเป็นภาคเป็นโพยเสี่ยวใสแน่ละโวยเงินมาใส่หนี่คอยว่าเฮ็ดจังสี่สิไปซื้องัวนมพอได้จับได้จมลีดนมมาดื่ม ส่วนที่เหลือขายเอาเงินมาเติมใส่หนี้ใส่สิน ทางลุงสายพ่อใหญ่บินก็ว่าดีเข้าท่าส่วนป่าวิไสบ้านทรงย่างนั่นว่ายาเงินห่อนได้ลุงซื้องัวมาจวงบ่ท่านหอดบ้านกรรมการเขามากี่ปีเดียวได้นำส่งซื้องัวมาจวงบ่ท่านขามทงเขากำหนดให้ใส่มันสิได้ดอกบอนใด นอกจากเอามาใส่ในระหว่างทำนา เป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถไถก็ไข่สัว ถึงกำหนดเฮาจังไปขายเข้าเอาเงินไปส่งทาง เอาทิดเสียมผัดว่าขายจนเบิดดอกสู่ทง ก็บ่พอค่าใส่นี่ราคาเขามันน้อยละอาย เอานี่ละจะแม่นมันละเป็นหายเข้ากะตำราคาถอย ราคาหอยก็ยังแพง กว่าลาโวยค่าเขา ละพากันโซพากันเบาไปหลายอันอวยพันอย่าง สู้กันไปต่างๆเหลืองกองทุนหมู่บ้านได้มาแล้วเฮ็ดจังใด ล่างบ้านเขาผัดได้ไหลแม่ล้านที่สอง เบิกออกมาปันกันแต่ก่อนเดือนสิงหาพุน บาดมาปั่นกันแล้วผัดเถียงกัน จนยากไกล ว่าคนโจร นั่นบ่ได้ปัดมีเรื่องทะเลาะกันเอามันเป็นอย่างเราอีแม่ สร้างมาเป็นจังสันสังคมหมู่ดอกไทยเฮา คนละจนจนบ่มีสิทธิ์อีหยังสันบ่นี่ละคิดเบิ่งแน่บาดไปให้คะแนนเสียงบาดเลือกตั้งสส บาดเลือกตั้งสจอบตหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านสิทธิ์นั่นคือทอกัน บาดมาปั่นเงินล้านคนจนโจร นั่นบ่ผ่ ร กรรมการเขาบ่ให้ บัดยามใส่ ยันบ่มี โอ้ย ละน้อง เอาคันมันเป็นจังสี่ก็ดีแล้วพวกคนจน อย่ากังวลนำเข้าบาดเวลา ยามหาใส่ คิดเบิ่งแน่ผู้เพิ่นยืมเงินเขาไป หุ่นปานขี้ถืกสอนนอนบ่หลับไกลมือทรง ขืดพะวงน้ำแต่นี่เงินล้านสิส่งเขา ขอโทษเด้อพวกหมู่เจ้าหลานเว้าเรื่องความจริงผมหมอลำกับหมอแคนก็คือกันขืดนำแต่เงินล้าน ตั้งแต่ก่อนอาวทิดสีมเคยหวานกับเมีย ยามมือแรงยามเข้าห้องคืนละ8-9 ทีแต่เดี๋ยวนี้บ่ยุ่งเกี่ยว ขืดน้ำนี่อย่างเดียว เหลืองกวางทุนหมู่บ้านยันหาใส่บุญบ่ทัน ลุงทิดวันบ้านคอนั่งกอซอมือเกาหัว เงินขายงัวเงินขายปอก็บ่พอเอาไปใส่ ลุงทิดไหมบ้านหนองว่า นั่นยืมมาตั้ง90,000บัดเวลายามส่งคืนยืมเงิน700ละ10 ร้อยละ5เอามาใส่เป็นค่าเทอม ลุงทิดเติมบ้านหนองต่อทิดต้นน้อยเพิ่นยืมน้อยบ่เป็นหยัง หาผู้ทั้งกับปิบไปหายอมผ้าแพรก็พอได้ ลุงทิดไหมบ้านหนองว่าเพิ่นยืมมาตั้ง80,000บาทเวลายามส่งคืน ยืมเงิน700ละ10 ร้อยละ5เอามาใส่ร้อยสลึง เสียงคนซาโนตึงตึง ท่านผู้ใหญ่ท้องดี นามสกุลดีนานอยู่บ้านนองแค้นหน่อย ยืมเงินมาแล้วไปซื้อรถสองแถวไว้ท่าขี่ หาของเก่าบ่พอปี พัดมีเงินละมาใส่ นี่โอ้ยดีแท้ ผู้ใหญ่ทอง เฮ้ยโอ้ย ละน้ำ เอาบัดนี้อาจารย์มนต์แคนสียาวๆ เมืองไทยยุคพัฒนาเมืองไทยยุคพัฒนากำลังก้าวหน้าและทันสมัยทั่วแดนเขตแผ่นเมืองไทยทั่วแดนเขตแผ่นเมืองไทยรุ่นหน้าไปไกลเทคโนโลยียุคสมัยนี้เจริญรุ่งเรืองถนนหนทางไปมาถนนหนทางไปมายุคพัฒนาสะดวกอีหลีคนจนแทบจะไม่มีคนจนแทบจะไม่มีอีกไม่กี่ปีคนจนจะสิ้นของแผ่นดินท้องถิ่นเจริญ มีเงินละมีทองเขาให้ มีเงินละมีทองเขาให้ทุกทั่วเมืองไทยโยมได้โซบอนเกษตรกรก็มีงัวให้เลี้ยงให้เลี้ยงว่าให้เลี้ยงให้เลี้ยงให้ดอกสู่แนว SML ปีนี้ก็มีโครงการสุบานสุบอนเกษตรกรก็มีตั้งแต่ใด แต่ใดว่าแต่ใดแต่ใด ให้ดอกสุอันน้ำมันราคาแพงๆน้ำมันราคาแพงๆแทบล้มแทบตายพวกใจยานยนต์ทุกจากลำบากลำบนทุกจากลำบากลำบนเจ้าของยานยนต์หมดเงินเป็นหมื่นก็ของอื่นๆก็แพงตามมาทุกอย่างต่างขึ้นราคาทุกอย่างต่างขึ้นราคาจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ไม้ซอยของกินปีนขึ้นบนดอยของกินปีนขึ้นบนดอยของเล็กของน้อยก็แพงดิบดีคนจนเป็นหนี้บ่มีสิกิน หนี้สินกองทุนเงินล้าน หนี้สินกองทุนเงินล้านทางกรรมการเป็นนั้นแหลไหลต้นสัญญาบ่ทันได้ใส่มาได้แต่บ่หลายสำบายเกิดเป็นได้แท้หาเหลียวแลกันบ่ทิ่มบ่ปล่อยเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยได้น้อยว่าได้น้อยได้น้อยเพิ่นนั่นได้ซอยเฮาผู้อยู่นาเบิ่งเรื่องเขาเพิ่นก็ซอยปุ๋ยอินทรีย์ไผเป็นหนี้เพิ่นขึ้นมาไม่ยายายก็คงหูคันแม่นไผอยากหัวแต่สมศักดิ์ศรีอย่าให้อย่าห่มมักเสือมักพงมักญาติพี่น้องอย่าหยองผู้อื่นดี คนไทยต้องรักศักดิ์ศรีคนไทยต้องรักศักดิ์ศรีรักสามัคคีกันทุกแห่งหนไม่ว่ายากที่มีจนไม่ว่ายากที่มีจนคนไทยลูกคนรักกันไว้เถิดน้ำใจประเสริฐเกิดเป็นคนไทยไก่ลานไข่ลูกแดนไทยไก่ลานไข่ลูกแดนไทยสู้จนขาดใจชาวไทยทั้งพ้องปากใต้ไทยน้ำตาหนวงปากใต้ไทยน้ำตาหนวงผู้เชื่อกำควงพวกชนชาติอื่นเสียงละเปิดปืนฆ่ากันหลายวันไผผู้มันปงการฆ่ายังหาตัวการบ่ได้จักเถื่ออย่าไปลงเสือพวกคนต่างดาวหากเสือแม่นเผ่าไทยจะอยู่ที่ไหนก็คนไทยทุกที่ ฮักสามัคคี เดือกัน ไว้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแม่อองบางประโอนคุบคุบคะเนียแซมซ้าย มื้อนี้สิมาลำก่อนทำนองกาฬสินธุ์ ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ลาแม่เอ้ยแม่10 นิ้วย่อมือไหว หมุนแฟนๆที่มาซอง บ่มมลันต้นทอง ขอบพระคุณทุกๆทาง ยังหวานชื่น แม่นดังเคย ลาเบ้าสาวยิ้มนอเปยเปยฟังล้านเอ่ยทั้งเสียง ฟังสำเนียงลำยาววาดกสิน เอ่ย ทำนอง เขา จากสำเนาประพันธ์แต้มนกเขานาเสียงดวงเด่น ฝากมาเป็น บรรณาการเด้อสิ่งตอน ยามนอนเล่น ได้รับฟัง ขอบพระคุณแฟนเฮายังที่เคยหลังกระแสจีบวันใดผิดกระย่อมือขลวงเกินเอ่ย พระคุณ ทานเอ่ย บอนมันหวานบอนมันสมแฟนๆให้เสียทรง ผมบ่ทันดังโด่งฝากแฟนๆทุกๆท่าน ให้จำไว้อย่าสุลืม บทประพันธ์ในมือนี้ได้มาเอ่ยใครว่าจี เอาเรื่องของคนมันบ่ดีมาตีแถลงเบา ได้ยินบ่สมเจ้าพวกสอสอ มันน่าสัว มันเลี้ยงไก่ถึงเลี้ยงงัวอยู่ถึงเขาก็เต็มพร้อม ว่าดีแท้ดอกสำใด ไก่กะไก่เอ้ยไก่น้อยดอกไก่ใหญ่ปาลีนาดอกเป็นสื่อ เป็นสอสอศาสตร์สัว เลี้ยงถึงเขาเด้อพี่น้องผู้ใดฟ้องนั่นบ่สั่ง รัฐบาลเพิ่นก็ยังอุ้มซอย ให้อยู่เย็น ปาลีนายิ้มเปย บ่เคยยาน ดอกผู้ใด คนจังไรจังสียังมีอยู่ทั่วทินแฟนแฟนเอ้ย คันแม่นไผได้ยินยา สิตั้งซื้อนี้กะลีบ้าน กะลีเมือง ปาลีนาเป็นซื้อเรื่องตั้งแต่ก่อนดอกยามใด1,700 กว่าไรมันบ่ผิดคนกัดซอยสู้คำโอ้ยน้ำใจแท้ อีแม่ผมเฮ้ย ประชาชนนอกกากลมเข้าป่านอเก็บเห็ด มันก็จับติดคุกติดตาราง บ่เคยยาน ปาลีนาเด้อแฟนทุกท่าน เหตุจังใด บ่เคย ยานไผก่อ พวกแฟนๆเด้อคุณพ่อให้เจ้าจำชื่อไว้ คนไทยนี่ ดอกสัวลาย ลาแฟนๆเด้อจำไว้ ยุคสมัยใด ยุคสมัยนี้มันบ่คือเก่า ฝากแฟนๆพวกทุกเราประชาชนนออดอยากดอกปากแห้ง โอ้ยคนกะแลง ดอกคดลาย ละผมผู้ลำขอฝากไว้ เว้าเรื่องไก่ ปาลีนา ให้แฟนๆเด้อจำไว้ ให้ชี้